ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเป็นองค์ประธานงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One ประจำปี 2568 เนื่องในโอกาสครบรอบ 23 ปีโครงการ To Be Number One จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 12-15 กรกฎาคม 2568 ณ อาคารศูนย์การประชุม Impact Forum เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีซึ่งนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เข้ารับพระราชทานรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัด To Be Number One ดีเด่นประจำปี 2568 ในขณะที่นางสาวพรทิพย์ธนประสบ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน โรงเพาะฟักกุ้งทะเลจังหวัดตราดได้เข้ารับพระราชทานรางวัลผู้ปฏิบัติงานโครงการ To Be Number One ดีเด่นประจำปี 2568 ประเภทผู้บริหารพนักงานในสถานประกอบการ To Be Number One ก่อนเข้ารับพระราชทานรางวัลดังกล่าวนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้นำคณะจังหวัดตราดนำเสนอผลการดำเนินงานจังหวัด To Be Number One เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2568 ณ ห้องเชฟไฟ 203 ศูนย์การประชุม Impact Forum เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ณ ห้องมัคควานรังสรรค์สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิต สามเสนใน เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้ร่วมพิธีเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealer ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด โดยมีนายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี เป็นประธานมอบนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจะต้องร่วมมือกันทำงานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้การทำงานครอบคลุมทุกมิติ ทั้งในมิติของพื้นที่และมิติของการบังคับใช้กฎหมาย ส่วนกิจกรรมยุวสิงห์มหาดไทย ซึ่งมีจุดมุ่งหมายสำคัญที่จะให้เยาวชนทุกพื้นที่เป็นเครือข่ายในการป้องกันยาเสพติดนั้น เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 ที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดได้มีการเปิดโครงการสร้างเครือข่ายยุวสิงห์มหาดไทยรวมใจต้านภัยยาเสพติด เปลี่ยนกลุ่มเสี่ยงเป็นพลังจังหวัดตราดประจำปี 2568 โอกาสนี้ได้มีการมอบธงสัญลักษณ์ให้กับนายอำเภอทุกพื้นที่ รวมทั้งการมอบป้ายสัญลักษณ์ให้กับเยาวชนที่เป็นยุวสิงห์มหาดไทยระดับตำบลครบทั้ง 7 อำเภอ และในช่วงบ่ายของวันเดียวกันจังหวัดตราดได้จัดให้มีพิธีลงนามปฏิญาณรวมพลังยับยั้งปัญหายาเสพติดระหว่างนายอำเภอและผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดตราดเพื่อดำเนินการตามรถแมพ Quick Win 3 เดือน ต่อจากนั้นได้มีการปล่อยแถวเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealers ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด โดยมีนายณัฐพงษ์สงวนจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธี ร่วมกับพลตำรวจตรีชูเกียรติ ภูกาพลอย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราด โดยมีกำลังพลทหารตำรวจฝ่ายปกครองผู้นำชุมชน ร่วมในพิธี บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดตราด ทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่ ว่าหน่วยงานของรัฐตั้งเป้าหมายในการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อย่างจริงจังตามนโยบายของรัฐบาล และอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายที่จะช่วยป้องกันยาเสพติดตามนโยบาย Seal Stop Safe คือชรบหรือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ซึ่งจังหวัดตราดได้จัดกิจกรรมวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ประจำปีงบประมาณ 2568 ขึ้น เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับชรบซึ่งเป็นอาสาสมัคร เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของฝ่ายปกครอง ถือเป็นกำลังภาคประชาชนที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการเสริมสร้างความมั่นคงภายในระดับฐานรากของประเทศ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทนทุ่มเท แรงกายแรงใจ โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน จังหวัดตราดได้ดำเนินการจัดตั้งชรบครอบคลุมทุกอำเภอจำนวนทั้งสิ้น 3,106 คน เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ และเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน กระทรวงมหาดไทยจึงได้มีการประกาศกำหนดให้วันที่ 16 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน และในปีนี้ถือเป็นครั้งแรกที่จังหวัดตราดได้จัดงานวันชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านขึ้นอย่างเป็นทางการ